ไปไอาไดไปอันน hey, hey. mm ี้ได้อาบ่อันนี้เอาบ่โนโนบ โอ้ยเอานี่ฮะซ้อันบุญมะพร้าวมันละอันตัวอันเป็นดีโดวอันบุญมะพร้าวอ่ะนะเอาอันนี้ไป าอันนี้นะมาเงินใจเพิ่นเงินใจเพิ่นไปหลานตัวแดงนี่เอาไปมนี่พอเดินขมาอิ่เลยไปเมือ เข like. ียวยางข้ามทางมึงรถมาฮันมาไหมจะข้ามมาเจะข้ามมาไหมข้ามมาไหมเอาต่ำต่ำหมบ่เบิ้งฮันบมู่เบิ้งทางนะยางกุ้มไม่ใช่รถข้ามมาไหมบูมีรถแล้วแนยเบิ้องแนยเบิ้งทางบึมีรถละข้าม ao lông cũng nhanh nhanh nha còn đây lột mà thôi Ông lột mà nhanh, nhanh, nhanh. Nhàng ngoài nha, ngoài. ngang ngoài đi.